วิจัยเชิงพาณิชย์คิดถึงสวก สวัสดีครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าประเทศไทยของเราส่งออกผลไม้เมืองร้อนมากเป็นอันดับต้นๆของโลก ในจำนวนนี้รวมไปถึงลำไยที่มีมูลค่าการส่งออกปีละกว่า สี่พันห้าร้อย ล้านบาท ถึงจะมีการส่งออกลำไยเป็นมูลค่าสูงต่อปี แต่ก็ยังประสบกับปัญหาลำไยล้นตลาด เนื่องจากผลผลิตมีมากเกินความต้องการ เป็นที่รู้กันดีนะครับว่าลำไยนอกจากจะเป็นผลไม้ที่มีรสชาติหวานแล้ว ยังมีสรรพคุณทางยาที่รอการนำไปใช้ประโยชน์ เป็นสิ่งมีค่าที่สามารถนำไปแปรรูปในอุตสาหกรรมต่างๆได้อีกมากมายครับ โดยเฉพาะการนำสารสกัดจากลำไยไปใช้รักษาอาการโรคข้อเข่าอักเสบ ข้อเข่าเสื่อม ซึ่งพบบ่อยในผู้สูงอายุ อาการของโรคจะทำให้ผู้ป่วยนั้นทุกข์ทนทรมาน จนบางครั้งไม่สามารถใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติ เพื่อประสานความร่วมมือในการเพิ่มมูลค่าให้กับลำไย และการรักษาโรคข้อเข่าเสื่อม ด้วยสารสกัดธรรมชาติ สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์การมหาชน หรือ สวก จึงได้ให้ทุนสนับสนุนการวิจัยแก่ ภาควิชาชีวเคมี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในการจัดทำโครงการ พัฒนาการผลิต Bioactive Fractions ที่มีฤทธิ์ต้านการกลายพันธุ์ ฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ และฤทธิ์ต้านการสลายเซลล์ข้อเข่า จากสารสกัดหยาบจากลำไย เพื่อผลิตครีมต้านข้อเข่าเสื่อม ที่ช่วยลดต้นทุนในการนำเข้าวัตถุดิบในการผลิตยาจากต่างประเทศ โดยครีมต้านข้อเข่าเสื่อมจะช่วยป้องกันการเสื่อมสลายของกระดูกอ่อน และป้องกันการสึกหรอของเยื่อหุ้มข้อก่อนเวลาอันควรได้ อีกทั้งยังมีความปลอดภัยสูง ใช้แล้วไม่ก่อให้เกิดอาการข้างเคียง
ซึ่งขณะนี้เนี่ยทางคณะผู้วิจัยนั้นเนี่ยก็ได้พัฒนาสกัดเอาสารเหล่านี้เนี่ยออกมาจากเมล็ดลำไย แล้วก็เอามาทำเป็นครีมที่จะ บรรเทาในเรื่องอาการของความปวดเจ็บปวดนะคะที่เกิดจากเซลล์ข้อเข่าที่เสื่อม
การพัฒนาโครงการวิจัยเป็นการขยายผลต่อยอดองค์ความรู้ การผลิตครีมต้านข้อเข่าเสื่อมภายใต้ชื่อ อาด้าครีม ที่ใช้บรรเทาอาการปวด ต้านการอักเสบ โดยเฉพาะอาการปวดจากกระดูกข้อเสื่อม และจากการสึกหรอของกระดูกอ่อน โดยพบว่าสารสกัดแยกส่วนจากเมล็ดลำไยจะมีฤทธิ์ในการต้านการเสื่อมสลายของเซลล์กระดูกอ่อนได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้สารสกัดจากเมล็ดลำไยยังช่วยยับยั้งเอนไซม์ที่เป็นสาเหตุทำให้กระดูกอ่อนสลายก่อนวัยอันควรอีกด้วย
ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะพอใจ บางคนเนี่ยก็ก็คือเรามีอยู่ข้อหนึ่งนะคะเราก็ถามว่าครีมครีมที่เราทำเนี่ย เราให้ชื่อมันว่า อาร์ ด้า เนาะ อาร์ ด้า ครีม ซึ่งซึ่งเป็น เอ อาร์ ดี เอ ย่อมาจากของของสำนักงานสวกเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะ ว่าครีมอาด้าเนี่ยแตกต่างหรือดีกว่าครีมที่ที่เขาใช้ในท้องตลาดทั่วไปนะคะส่วนมากจะตอบว่าไม่แตกต่างจนถึงดีกว่า
การคิดค้นพัฒนาครีมต้านข้อเข่าเสื่อมที่มีความปลอดภัยสูง จึงนับเป็นตัวอย่างงานวิจัยที่ดี นอกจากนี้สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร ยังเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วน ตลอดจนผู้ที่สนใจ สามารถขอรับคำแนะนำและเรียนรู้เทคโนโลยีในการผลิตครีมต้านข้อเข่าเสื่อม เพื่อนำไปต่อยอดองค์ความรู้ และขยายผลด้านการผลิตเพื่อการจำหน่ายต่อไปในอนาคต นับเป็นอีกหนึ่งผลงานวิจัยนะครับ ที่ไม่เพียงแต่ช่วยขยายผลและต่อยอดองค์ความรู้ให้เกิดประโยชน์มากขึ้นแต่การพัฒนาครีมต้านข้อเข่าเสื่อมจากลำไย ซึ่งเป็นผลไม้ที่หาได้ง่ายในประเทศไทย ยังเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลไม้ไทย สร้างรายได้ สร้างอาชีพที่มั่นคงให้กับเกษตรกร อันส่งผลต่อคุณภาพชีวิตที่ดีที่เกิดขึ้นกับเกษตรกรไทยอย่างยั่งยืนอีกด้วยครับ สวัสดีครับ ขับเคลื่อนงานวิจัยสู่การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ โดย สวก.